Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วครับนี่คือรอบที่สำคัญที่สุดนี่คือรอบแจ็คพอต เอาล่ะจันจิเคยเข้ามาในรอบแจ็คพอตยัง
เคยค่ะ
เคยแล้วคุณมะตูมเคยแล้ว
ไม่ใช่เคยเข้ามาหรือยังเคยทำแตกกี่ครั้งดีกว่า
แล้วหลังจากที่แจกเงินแสนให้กับคนทั้งบ้านไปหายไปนานไหมครับ
3 ปี 3 ปี ไม่เรียกเลยและรู้สะดุดเองด้วย3 ปีฮะ
ลื่นเอง เอางี้อธิบายให้คุณออยฟังก่อนนะครับว่าเขาสองคนจะช่วยคุณในการที่จะใบ้ชื่อที่ขึ้นมาข้างหลังซึ่งคุณไม่เห็นคุณนั่งอยู่ตรงนี้สองคนนั้นเขายืนอยู่ตรงนู้นชื่อขึ้นมาถ้ามันขึ้นชื่อเล่นชื่อจริงและนามสกุลด้วยก็ต้องตอบให้ครบอันนั้นอันที่หนึ่งนะครับผมอันที่สองเนี่ยเขาต้องใบ้โดยไม่ฟาวนกกับเบิร์ดทับศัพท์แบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ
ถูก ไม่ได้ห้ามเป็นอังกฤษ
เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าคุณตอบชื่อได้1ชื่อคุณได้ 2,000 บาทนะครับผมถ้าเขาส่งซิกมาว่าชื่อนี้ยากคุณต้องพูดคำว่า
ข้ามค่ะ
ข้ามปุ๊บมีชื่อใหม่ขึ้นมาทันทีหลังจากนั้นพอครบ90วินาทีคุณได้10ชื่อเมื่อไหร่
ปุ๊บ
ในเวลา90วินาทีทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมด 2,000 2,000 ไม่เอาละรับไปเลย 100,000 บาท เพราะฉะนั้นเข้าใจแล้วนะครับขอให้คุณโชคดีทั้ง3คน3คนนี้จะเล่นด้วยกันโซฟาพวกเราไม่ช่วยแล้วนะเราปล่อยเลยนะเราปล่อย
อย่าช่วยนะเพราะช่วยก็ไม่น่าจะได้
ใช่ เราไร้ค่ามากตอนเนี้ย
ชอบดีนะชอบดีนะมาเลยเฮ้ยนี่เราดูอย่างเดียวเลยเหรอ
พร้อมนะพร้อมแล้วเข้าที่ครับซุปตาเต็ม10เชิญ
ก็จะแบบเตรียม
ทำได้
เตรียมตัว
โคตรตลก
พร้อมแล้วเริ่ม
โอ้แฟนใหม่ดาวิกา
แฟนใหม่ดาวิกา
เต๋อฉัทวิทย์ค่ะ
โอ้ย
ที่เล่นเป็น LGBT
เคยเล่นคู่กับตีนาผู้หญิงตัวเล็กๆตี
ใช่
LGBT
นาเป็นคู่จิ้นกับ
ตอนนี้เป็นแฟนกับ
คุณแอม
อุ้ยข้ามค่ะ
ไฮโซแอมโอ้โห
ข้ามไป
เจสตินบีเบอร์เจสตินบีเบอร์ เลดี้กาก้า
ตายไปแล้วตายไปแล้ว
ไมเคิลแจ็คสัน
ที่มีพี่หม่ำ
มัมโหน่งและ
เท่งเถิดเทิงค่ะ
โอเค
นี่
ที่ทำอาหาร
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งไป
ทำขนม
ขนมเค้กฉันเนี่ยอร่อยเลยนะคะคุณผู้ชม
จำได้อาจารย์ยิ่งศักดิ์
โอ้โห
โหเป็นข่าว
เพิ่งเลิกกับเมียไปแล้วมาคบจ๊ะโองามพริ้ง
ใช่
อุ้ยข้ามค่ะ
ฮะ โอ้ย
ไอ้นางเอกเป็นชื่อเป็นสัตว์
นางเอกดาวพระศุกร์นางเอกดาวพระศุกร์
ชื่อเป็นสัตว์ชื่อเป็นสัตว์
ดาวพระศุกร์
ดาวพระศุกร์คนแรกๆของช่
ชื่อเป็นสัตว์ชื่อเป็นสัตว์
องมากสี
เสือ
ครึ่งบกครึ่งน้ำนางเอก
ปลา
นางเอก
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ดาวพระศุกร์ ทัดดาวบุษยา
กบสุวนันท์ค่ะ
กบสุวนันท์
ถูกต้องนะครับ
พิ ธีกร ช่อง
เวิร์กพอยต์ใส่แว่น
พอย
อ๋อ
ถูกต้องนะครับ
ตา
ปัญญา
ปัญญา
นิรันดร์กุล
ปัญญานิรันดร์กุลค่ะ
อ๋อที่ขาย
เจ๊แต๋วหอแต๋วแตกพ่อใบเฟิร์น
แคน โจพารามจตุรงค์โพธาราม
หมดเวลา โอเค มาเรียบร้อยครับอาจจะไปไม่ถึงฝันนะครับมายืนตรงนี้ได้เลยนะครับผม
เต็มที่แล้วว่า
แต่ว่าได้
ไม่เป็นไรหนูตื่นเต้นพี่
ตอนกำลังนั่งนึกอยู่บอกว่าเอ๊ะตกลงเขาชื่ออะไรจะเรียงพยายามจะเรียงให้ถูกนะครับวันนี้ได้ไปทั้งหมด
โอเค
7 ข้อ 14,000 บาท เอาละไปฝึกฝนกันมาใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่มาปาร์ตี้กับผมนะครับขอบคุณมากนะครับคุณผู้ชมอยากได้เงินแสนสมัครเข้ามานะครับ
ได้
Live Official อีเมลมาก็ได้ครับพบกันใหม่ที่หน้า Hollywood Game Night Thailand ธีมของเราในวันนี้นะฮะบอกไว้ก่อนเลยเราแต่งมาต้อนรับฮาโลวีน มาเอานี้เราแต่งธีมอะไรเนี่ยธีมอะไร Wednesday Wednesday วันนี้มาพบกับแก๊งซุปตาตัวมอ ขอต้อนรับนะครับม่อนมิ้นไม้ มาปะทะกับแก๊งตรงนี้นะครับแก๊งซุปตาตัวมัมตัวแม่ตัวมารดา คุณเคยไปที่ร้านครัวลุงรงไหมครับ
ว้าแหละ ว่า โอ้ยโอ้โหพูดขนลุกแล้ว
คำถาม
Pet Friendly เนี่ย Pet Friendly เนี่ย ร้านเนี่ยมีแมงสาบมาดิ Pet Friendly ถ้าพูดว่าคุณแบบอยากจะไปเที่ยวอยากไปกินข้าวเงี้ยแล้วคุณอ่ะไม่ได้เอาพวกสุนัขไม่ได้เอาพวกสัตว์เลี้ยงไปอ่ะมีแมงสาบปล่อยเช่านะมีแมงสาบปล่อยเช่านะ
พร้อมนี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไร อุ้ยยังได้อยู่โคตรไวเลยอะ
ลาดาแลนด์
ลัดดาแลนด์ครับกรรมการให้ไหม
ใช่เปล่าไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ยไม่ใช่ลัดดาแลนด์มันคืออะไรล่ะ
ลาลาแลนด์ ลาลาแลนด์
ลาลาแลนด์ใช่ไหม
ลาลาแลนด์
เฮ้ย ไอ้